ครับ สวัสดีครับ ผมนายธนอเตวิยะ กำนันตำบลหนองหินปูนครับ กรมการพัฒนาชุมชนได้น้อมนำแนวพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่การปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างต่อเนื่อง โดยให้ประชาชนในพื้นที่ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ พืชสมุนไพร การจัดทำถังขยะเปียก ลดโลกร้อนในครัวเรือน ทำให้ประชาชนพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน บ้านพุม่วงได้มีการส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้านปลูกผักสวนครัวภายในครัวเรือน แต่เนื่องจากพื้นที่ของหมู่บ้านเป็นพื้นที่สูงขาดแคลนน้ำในบางฤดูกาล จึงรณรงค์ให้ปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยแทน สำหรับแผนการสร้างความมั่นคงทางอาหาร จะส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวบริเวณถนนหนองคอกวัวบ้านพุม่วง ซึ่งเป็นพื้นที่อยู่อาศัยส่วนใหญ่ของคนในหมู่บ้าน เพื่อเป็นศูนย์กลางความมั่นคงทางอาหาร และง่ายต่อการดูแล โดยเริ่มจากการปลูกต้นมะขามเป็นรั้วบ้าน แทนรั้วคอนกรีต เพื่อความสวยงามเป็นระเบียบ นอกจากนี้ยังเก็บยอดมะขามไปทำอาหารหรือขายเป็นรายได้ และยังเป็นการแบ่งปันให้กับประชาชนในหมู่บ้านเก็บขายได้อีกด้วย